แว่นที่ใช่ในราคาที่คุ้ม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพระปิ่น3นนทบุรี อยากได้แว่นที่ใส่สบายมองชัด แต่ไม่รู้จะไปร้านไหนดี
นี่เลย ร้านหมอแว่นตา
ไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านหมอแว่นตา มีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆ พนักงานยืนต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆค่ะ อันดับแรกจะได้รับการตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำแน่นอน กรอบแว่นเขาเยอะมาก มีให้เลือกทุกสไตล์ทุกรูปหน้า ไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่น สายมินิมอล หรือสายคลาสสิกก็มีหมด แถมพนักงานเขาให้คำแนะนำดีมากๆ ช่วยเลือกกรอบแว่นที่เข้ากับเราสุดๆ เลนส์ก็มีให้เลือกหลายแบบตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย ที่สำคัญคือบริการหลังการขายที่นี่ดีจริงๆ ซ่อมฟรีล้างฟรียังไม่พอที่นี่เป็นศูนย์ประกอบแว่นมีช่างผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ได้มาแล้วค่ะแว่นที่ใช่
ปี
มองชัดแถมสบายตาอีกด้วยใครที่กำลังมีปัญหาสายตาหรืออยากเปลี่ยนแว่นใหม่แนะนำเลยร้านหมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3สั่งปุ๊บประกอบปั๊บรอรับแว่นได้เลย
ใคร